ตอนนี้เราอยู่ที่พักแล้วเรากำลัง นี่เริ่มเย็นแล้ว เราอยู่บ้านพักเจ้าหน้าที่วนอุทยาน ด้านบน วิวดีมากเลย กันนี่วิวบ้านเรา เอาอันไหนคะ
เอานี้ใส่อันนี้น่าจะมันจะ
โอ้ใช่หนู หนู หนูจะช่วยใช่ไหม โอเค เราจะกินหมูกระทะกันนะ โอเค ติ๊งติ๊งพร้อมไหมครับ ไปเราซื้อที่นี่มีหมูกระทะขายมีข้าวส้มตำมีทุกอย่างเลยเราไม่ต้องเตรียมอะไรเข้ามาก็ได้
ปางอุ๋งตอนกลางคืนนะคะ กับหมูกระทะอร่อยๆร้อนๆฟินมากเลย มีส้มตำมีข้าวผัด โอ้ ตอนเช้านะคะเจ็ดโมงบรรยากาศดีมากเลย
ไม่ต้องเอาออกได้แค่นั้นแป๊บเดียว อย่ายิ้มนะ แพตอนเช้า เราลงมาสายเพราะว่าเด็กๆตื่นสายนิดนึง มีหมอกไปแล้วหมอกมันมีอยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงได้เนอะ ต้องมาคนค่อนข้างเยอะต้องมาต่อแถวก่อน แต่ว่าทะเลน้ำในทะเลสาบสีสวยมาก แต่แดดร้อนนิดนึง
บ้านเราอยู่ไหนเห็นไหม
ไม่เห็น
ห้องเรา ห้องเราอยู่ไหน
นี่เราก็วนมาตรง จุดกลางเต็นท์ แล้วก็วนกลับอ๋อขากลับแดดร้อนนิดนึง ในนี้แดดร้อนเยอะเลย นี่เราอยู่ที่บ้านรักไทยนะครับ แม่ฮ่องสอน อากาศยามเช้า อยู่ดีมาก ชาสา อยู่ที่ร้านชาสา แต่นี้ก็ได้ไหมนี่ก็ได้ไหม ใกล้ๆเปิ้ล
มันร้อน
สิ่งแรกที่มาถึงก่อนเลยคือชา น้ำชา ใช่ ก็ชาสา
อืม
จากฝั่งร้านขายของฝาก เขื่อนในหมอกอันนี้ สวยดีนะ
อืม
ว่ารักไอรีวายอะชาสาก็โอเคแต่ว่าชาสามดูแน่นไปหน่อยนะ